สวัสดีครับ นะครับ วันนี้ก็มาพบครับผมกับนายช่างใหญ่นะครับอู่เบียร์การช่างนะครับผมกับการรีวิวสินค้านะครับผมที่นำมารีวิวใหม่นะครับกับรถตัดหญ้านั่งขับนะครับแบรนด์ฝีมือคนไทยนะครับ คันนี้อัปเกรดนะครับผมระบบขับเคลื่อนนะครับกับระบบใบมีดตัดหญ้านะครับผมแล้วก็ลูกค้านะครับอัปเกรดเป็นล้อใหญ่นะครับล้อสูง นะครับก็ ทำการรีวิวใหม่ทั้งคันนะครับผมเพื่อให้ตอบโจทย์กับการใช้งานของลูกค้านะครับก็ ทดลองมาตัดหญ้านะครับในพื้นที่ที่เอ่อเป็นหญ้าขนนะครับเพื่อให้ลูกค้ารู้ว่า มันโอเคไหมนะครับกับการทำงานของรถตัดหญ้านั่งขับนะครับ คันนี้นะครับผมมากับระบบตัดหญ้านะครับผมแบบขับเคลื่อนสองล้อนะครับลูกค้าก็นำมารีวิวใหม่นะครับก็ทำการจัดทรงองค์เครื่องให้ใหม่นะครับกับการที่เรานะครับยกตัวรถสูงขึ้นนะครับเปลี่ยนระบบใบตัดหญ้าใหม่ นะครับใบตัดของเรานะครับผมก็เปลี่ยนระบบเป็น ใบที่ทางโรงงานออกแบบเองนะครับผมแล้วก็เพื่อให้ตอบโจทย์กับทางลูกค้านะครับผู้ใช้งานนะครับท่านใดสนใจนะครับที่ต้องการ รีวิวรถใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถไทยนะครับแบรนด์ต่างๆหรือจะเป็นรถเก่านอกนะครับที่มาต่างประเทศต้องการทำตัวเดินใหม่นะครับรถเดินไม่ได้รถขับเคลื่อนไม่ได้นะครับระบบเครื่องยนต์มีปัญหานะครับผมหรือ ระบบตัดหญ้ามีปัญหานะครับผมก็สามารถที่จะนำมานะครับดัดแปลงนะครับ อัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับผมกับระบบของตัวรถนะครับ ก็จะมีการเทสให้ลูกค้าก่อนส่งงานทุกครั้งนะครับ ต้องขออภัยนะครับถ้าการตัดหญ้าในพื้นที่แบบนี้แล้วหญ้ามันน้อยนะครับผมเนื่องจากมันเข้าหน้าแล้งนะครับแล้วก็ในการตัดหญ้าเนี่ยหา หญ้าตัดค่อนข้างจะยากนะครับผมกับพื้นที่นะครับผมแล้วก็เราตัดเป็นวงกลมนะครับเพราะว่าพื้นที่มันไม่เอื้ออำนวยนะครับมันมีหลุมมีบ่อนะครับเพราะมันเป็น ถนนชายคลองนะครับผมถ้าเกิดเราตัดแล้วก็ เราใช้ความเร็วมากเกินไปนะครับหรือตัดโดยที่ไม่ระมัดระวังในการทดสอบลูกค้าอาจจะมีการตกคลองเลยทีเดียวนะครับก็ฝากไว้นะครับผมถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับต้องการ เอ่อสอบถามเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ของทางโรงงานเรานะครับอู่เปียการช่างหรือจะเป็นรถเอ่อที่จะนำมารีวิวนะครับเป็นแบรนด์ต่างๆนะครับต้องการเพิ่มเติมเรื่องการทำตัวเดินระบบเครื่องยนต์ขับเคลื่อนตัดหญ้านะครับหรือระบบไฟต่างๆนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผมก็เบอร์เดิมนะครับศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหก เก้าหกแปดหนึ่งครับช่างเบียร์นะครับกับศูนย์แปดเก้า เจ็ดศูนย์ห้า สองสองสี่ห้านะครับเฮียมนูนนะครับผมก็ช่วงนี้นะครับก็ต้องระวังมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับการใช้แบรนด์ของเรานะครับมีการ มาตลอดนะครับเราก็พยายามช่วยเหลือลูกค้านะครับแล้วก็ทำการ ให้ลูกค้าสบายใจนะครับ ท่านใดต้องการติดต่องานซ่อมนะครับ หรือติดต่องานรถใหม่นะครับ แนะนำครับให้คุณลูกค้าโทรเข้ามาก่อนครับ ก็เบอร์เมื่อกี้ครับผม ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ ศูนย์หนึ่งหก เก้าหกแปดหนึ่ง หรือแอดไลน์โรงงานเข้ามานะครับ เบอร์โทรของทางโรงงานนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีไลน์แอดมินนะครับ แล้วก็ ลูกค้าสามารถวิดีโอคอลดูชิ้นงานก่อนนะครับ ดูหน้าโรงงานก่อนนะครับ เพราะโรงงานของเราเนี่ย มันจะมีป้ายหน้าโรงงานนะครับผมชื่อว่าอู่เบียร์การช่างเลยนะครับวิดีโอคอลให้ดูชิ้นงานก่อนครับ ก่อนตัดสินใจซ่อมหรือสั่งซื้อรถใหม่นะครับ เพราะว่า ป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ช่วงนี้ระบาดกันเยอะมากนะครับ ก็คันนี้เตรียมส่งงานนะครับผม เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราได้ทำการเก็บงานเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งนะครับ ก็คันนี้ก็จบแบบเนียนๆนะครับ ท่านใดประสบปัญหาเรื่องรถที่ซื้อมา หรือซื้อจากทางที่ที่อื่นมา หรือจากแบรนด์ต่างประเทศ ประสบปัญหาเรื่องซ่อมนะครับ อยากเปลี่ยนแปลงอะไหล่อยากอัปเกรดก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็ติดการรับชมของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ